ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโซเชียลมีเดียถือว่ามีอิทธิพลมากในชีวิตของคนรุ่นใหม่ในสังคมไทย พฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ในปัจจุบันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะกับเยาวชนหลายคน ใช้เวลากับมันมากเกินไป หรือถึงขั้นเรียกว่าหมกมุ่น ก้มหน้าก้มตา และจดจ่ออยู่กับการเสพข่าวสาร การติดต่อ การพูดคุยกันผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ อยู่ตลอดเวลา เช่น Line Twitter Facebook และ Instagram โดยใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือ โซเชียลมีเดียถือว่ามีอิทธิพลกับเยาวชนไทยเป็นอย่างมาก และเป็นสื่อที่ใครๆ ก็เข้าถึงได้ง่าย ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ในยุคปัจจุบันของเยาวชนเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะทั้งตอนตื่น หรือก่อนเข้านอน การใช้เวลาไปกับการใช้โทรศัพท์มือถือ ซึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไป และข้อมูลต่างๆบนโซเชียลก็มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี บางครั้งถูกนำเสนอออกไปโดยไม่ผ่านการคัดกรอง ก็อาจจะกลายเป็นข้อมูลที่ผิด และอาจนำไปสู่พฤติกรรมเลียนแบบตามมาอย่างที่เห็นในหน้าข่าว ปัญหาส่วนใหญ่ของการใช้โซเชียลมีเดียของเยาวชนมักถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด หรือไม่ก็ไม่ได้ใช้ไปในทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์ เช่น การใช้เวลากับการเล่นเกมในมือถือมากเกินไป การดูสื่อคลิปอนาจาร การโพสต์ว่าร้ายที่จะส่อไปในทางรุนแรง ซึ่งปัญหาเหล่านี้อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยในอนาคตได้ โครงการนักเรียนไทยลีกได้ก่อตั้งขึ้นโดย ศูนย์ผู้นำธุรกิจเพื่อสังคม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อประชาสัมพันธ์ ด้านการท่องเที่ยว และนำรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่น ตลอดจนเพื่อเป็นการนำพลังของนักเรียนทั่วประเทศออกมาใช้โซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาตนเองให้เกิดความรู้ ทักษะ รวมไปถึงการได้มีส่วนช่วยเหลือสังคม และพัฒนาประเทศชาติ โดยเฉพาะบ้านเกิดของตน